เจ้าหน้าที่ของทางการกัมพูชาเปิดเผยว่าหลุมฝังศพขนาดใหญ่ที่ค้นพบในหมู่บ้านแห่งหนึ่งของจังหวัดเสียมเรียบทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศกัมพูชาโดยชาวบ้านตั้งแต่ปลายเดือนที่ผ่านมานะคะอาจจะมีโครงกระดูกของเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายจำนวนมากฝังอยู่ซึ่งการขุดพบครั้งนี้ค่ะเกิดขึ้นโดยบังเอิญหลังจากที่ชาวบ้านต้องการขุดหน้าดินไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์แล้วก็พบว่ามีศพฝังอยู่ใต้ดินลึกประมาณ5เมตรโดยสภาพศพส่วนใหญ่นะคะก็มีการพบว่ามีผ้าปิดตาแล้วก็ถูกมัด มือเท้าด้วยเชือกผูกรองเท้าโดยกระโหลกของศพที่พบหลายชิ้นถูกทำลายอย่างรุนแรงขณะที่ชาวบ้านก็เปิดเผยว่าศพเหล่านี้น่าจะเป็นเหยื่อของกลุ่มเขมรแดงที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ก่อเหตุฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวกัมพูชาในยุคสงครามกลางเมืองระหว่างปี 2518 ถึง 2522 เนื่องจากว่าในช่วงเวลานั้นกลุ่มเขมรแดงนำตัวผู้คนมาสังหารในบริเวณนี้เป็นประจำทุกวัน และล่าสุดค่ะหน่วยสารวัตรทหารของกัมพูชาก็ได้เข้าไปสำรวจหลุมฝังศพนี้แล้วก็ห้ามประชาชนเข้าพื้นที่ดังกล่าวขณะที่ชาวบ้านก็เชื่อว่าศพเหล่านี้อาจจะเป็นญาติพี่น้องของตนจึงทำพิธีกราบไหว้ตามความเชื่อทางศาสนาขณะที่ทางการก็นำโครงกระดูกที่พบมารวมไว้แล้วก็ตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวต่อไปค่ะ ส่วนทางด้านของผู้เชี่ยวชาญของกัมพูชาระบุนะคะว่าบริเวณหลุมฝังศพหมู่ได้รับการขนานนามให้เป็นทุ่งสังหารของเมื่อปี 2541 และก็คาดว่ามีศพฝังอยู่ในบริเวณนี้ราว 35,000 รายจากยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดในยุคสงครามกลางเมืองดังกล่าวที่มีจำนวนสูงถึง 2 ล้านรายค่ะ